สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ก็ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะ ทุกคนพลอยจะมาบอกวิธีนะคะในการสมัครประกันส่วนบุคคลของเราค่ะทุกคนผ่านทางออนไลน์นั่นเองค่ะทุกคนซึ่งเราเนี่ยสามารถสมัครได้เองเลยนะคะง่ายๆนะแล้วก็สามารถปรับแต่งความคุ้มครองของเราเนี่ยได้เองตามใจของเราเลยค่ะทุกคน ซึ่งในวันนี้นะคะพลอยจะไปสอนนะคะทางวิธีการเช็คราคานะคะแล้วก็วิธีการซื้อกันค่ะว่าเพื่อนๆเนี่ยจะต้องทำยังไงนะคะ โดยในวันนี้นะคะแบรนด์ที่พลอยนำมาฝากกันนะคะ นั่นก็คือรู้ใจจิงโจ้นั่นเองค่ะ ซึ่งพลอยนะคะก็จะไปบอกกันทั้งหมดเลยนะคะว่าเฮ้ยเขามีความคุ้มครองอะไรยังไงบ้างนะคะ ซึ่งในวันนี้ค่ะทุกคนใครที่อยากสมัครตามกันนะคะพลอยมีการทิ้งลิงก์นะคะไว้ที่ด้านล่างแล้วนะคะ เพื่อนๆเนี่ยสามารถไปกดที่ลิงก์ด้านล่างนะคะแล้วก็ไปโผล่สู่หน้าเดียวกันในหน้าการสมัครกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะแล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งนะคะ ทุกคนก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะ ส่วนถ้าวันนี้นะคะใครพร้อมแล้วนะคะ เราหยิบโทรศัพท์มือถือนะคะ กดลิงก์ด้านล่างแล้วก็ไปโผล่สู่หน้าเดียวกันได้เลยค่ะ ไปดูกันได้เลย ก็สำหรับวันนี้นะคะ ตามที่พลอยบอกไปในต้นคลิปเลยเนาะใครที่เข้ามาแล้วนะคะเราก็กดที่ลิงก์ด้านล่างแล้วนะ เราจะมาโผล่สู่หน้าเดียวกันในหน้านี้ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะพลอยเนี่ยจะมาพูดถึงประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลนะคะทุกคน ซึ่งตัวของรู้ใจจิงโจ้ตัวนี้นะคะเขาบอกเลยนะคะว่าสามารถปรับแต่งความคุ้มครองนะคะ ได้ตามไลฟ์สไตล์ของเราเลยนะคะ แล้วก็ง่ายสะดวกนะคะแล้วก็ซื้อผ่านออนไลน์ได้ด้วยตัวเองนั่นเองค่ะ ซึ่งความคุ้มครองของตัวนี้นะคะ เราไปดูกันดีกว่านะคะว่าความคุ้มครองประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลเนี่ยของเขาเป็นแบบไหนนะคะ โดยตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลที่ดีนะคะ ควรจะปรับแต่งแผนเนี่ยได้ตามความคุ้มครองตามไลฟ์สไตล์ของเราเลยเนาะเพราะว่ารูปแบบการใช้ชีวิตของเราอะค่ะทุกคนในแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันเนาะการที่เราสามารถปรับแต่งความคุ้มครองอะค่ะให้มันตรงกับเราได้อย่างเช่นถ้าใครเป็นแบบสายโลดโผนชอบเล่นกีฬาอะไรเงี้ยเราก็สามารถปรับแต่งความคุ้มครองเนี่ยตามที่เราเนี่ยรู้สึกว่ามันโอเคได้ค่ะทุกคนซึ่งอันนี้เนี่ยถือว่าดีมากๆเลยนะ โดยตัวนี้ค่ะทุกคนเขาบอกว่าอายุนะคะ รับประกันเนี่ยตั้งแต่ 1 นะคะถึง 65 ปีเลยค่ะทุกคน โดยสมัครง่ายนะคะ เพียงเราเนี่ยตอบคำถามสุขภาพเท่านั้นเองนะคะ เราเนี่ยสามารถปรับแผนความคุ้มครองนะคะ แล้วก็ผลประโยชน์เนี่ยได้ตามใจของเราเลยค่ะทุกคน โดยสามารถนะคะเลือกรับเงินชดเชยนะคะ รายได้เนี่ยระหว่างการเข้ารับในตัวโรงพยาบาลนะคะ เนื่องจากอุบัติเหตุนะคะ ได้ตามความต้องการของเราเลยนะ ที่สำคัญค่ะคือเราเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องกังวลนะคะ เรื่องค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับค่ารักษาพยาบาลทั่วไปนะคะ เนื่องจากอุบัติเหตุเลยเนาะโดยสามารถเลือกขยายเวลาความคุ้มครองนะคะ เพิ่มได้นะคะ จากการขับขี่หรือโดยสารรถจักรยานยนต์นะคะ การแข่งขันกีฬาอันตรายนะคะ แล้วก็การถูกฆาตกรรมหรือว่าการถูกทำร้ายร่างกายเนี่ยเราสามารถเลือกการขยายความคุ้มครองเพิ่มเติมได้เนาะอันนี้เราสามารถระบุเพิ่มเติมได้อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็โดยเบี้ยประกันนะคะ ทุกคนสามารถนำไปใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาบางส่วนนะคะ ตามหลักเกณฑ์ที่กรมสรรพากรกำหนดด้วยนะคะ ทุกคนนะ โดยถ้าวันนี้ค่ะทุกคนใครรู้สึกว่าเฮ้ยโอเคงั้นฉันเนี่ยจะมาลองปรับแต่งความคุ้มครองกรมธรรม์ของฉันนะคะทุกคนให้เรานะกดคำว่าเช็คราคาได้เลยค่ะโดยเราสามารถเช็คราคานะคะใครจะยังไม่ซื้อก็ได้นะหรือว่าใครเช็คแล้วรู้สึกว่าราคาพอใจค่อยซื้อประกันตัวนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะทุกคนก็ให้เรานะคะกดคำว่าเช็คราคาได้เลยค่ะทุกคนพอเรากดเช็คราคาเรียบร้อยแล้วนะคะเขาก็จะมาเริ่มในส่วนของคำถามนะคะเพื่อนๆก็ให้เราเนี่ยตอบคำถามไปได้เลยนะคะอ่ะคุณเป็นเพศอะไรนะคะอันนี้ตอบไปได้เลยเนาะวันเกิดของเราวันที่เท่าไหร่นะคะทุกคนระบุไปได้เลยหลังจากนั้นกดต่อไปนะคะเพื่อนๆเขาก็จะถามค่ะว่าเราเนี่ยทำอาชีพเกี่ยวกับอะไรนะคะทุกคนก็ให้เราระบุอาชีพของเราไปได้เลยโอเคค่ะหลังจากนั้นนะคะทุกคนก็ให้เราเนี่ยกดคำว่าต่อไปได้เลยค่ะทีนี้เขาก็จะมาถามในส่วนของรายได้แล้วค่ะทุกคนว่ารายได้เรานะคะอยู่ที่เท่าไหร่นะคะเพื่อนๆก็ระบุไปได้เลยโอเคค่ะหลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆก็ให้เราเนี่ยกดคำว่าต่อไปนั่นเองค่ะทีนี้นะคะเขาก็จะให้เราเนี่ยกดคำว่าต่อไปนะคะทุกคนเราก็กดไปได้เลยทีนี้ค่ะทุกคนเขาก็เนี่ยก็จะระบุราคามาให้เราแล้วค่ะว่าโอเคราคาความคุ้มครองของเราเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะคะทุกคนซึ่งอันเนี้ยเขาบอกว่าเป็นประกันนะคะอุบัติเหตุส่วนบุคคลค่ะทุกคนซึ่งราคาเราสามารถเช็คราคาก่อนได้อะไรแบบนี้เนาะแล้วพอเราเลื่อนลงมาค่ะทุกคนเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบพวกเงื่อนไขแล้วว่าโอเคเขาคุ้มครองอะไรบ้างนะคะทุกคนซึ่งเราเนี่ยสามารถอ่านสิทธิประโยชน์ของเราได้ค่ะทุกคนแล้วก็สามารถเลือกเปลี่ยนได้ด้วยนะคะทุกคนนะเราก็กดติ๊กไปได้เลยอย่างอันเนี้ยเราสามารถกดได้นะคะค่ารักษาทั่วไปอุบัติเหตุนะคะนู่นนี่นั่นนะคะเขาก็จะแจ้งไว้ว่าเขาคุ้มครองหรือเปล่านะความคุ้มครองเพิ่มเติมอันนี้เราต้องการเพิ่มไหมนะคะถ้าเราเพิ่มเราก็กดติ๊กไปได้ค่ะทุกคนแล้วเขาก็จะมาบอกแล้วนะคะว่าแผนอุ่นใจตัวนี้ประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลเนี่ยจะครอบคลุมอะไรบ้างนะคะก็คือการเสียชีวิตการสูญเสียอวัยวะสายตานะคะหรือคุณภาพจะคุ้มครองนะคะ 500,000 บาทอย่างเงี้ยนะคะเราก็มาอ่านความคุ้มครองกันได้ค่ะทุกคนโอเคค่ะทุกคนถ้าสมมตินะคะว่าเราอ่านมาถึงตรงนี้เรารู้สึกว่าเฮ้ยโอเคเลยความคุ้มครองมันค่อนข้างดีมากๆเลยนะคะเพื่อนๆสามารถกดไปต่อได้เลยค่ะทุกคนหรือว่าถ้าใครรู้สึกว่าเฮ้ยฉันอยากให้พนักงานมาดูแลนะคะหรือว่ารู้สึกว่าเฮ้ยความคุ้มครองอันนี้มันคุ้มครองแบบครอบคลุมหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้มีพนักงานติดต่อเรามานะคะให้เราเนี่ยกดไปที่ให้เราติดต่อกลับไหมตรงนี้ค่ะทุกคนแล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ไปได้เลยนะหลังจากนั้นก็จะมีพนักงานติดต่อกลับมาหาเราค่ะแต่ว่าถ้าใครรู้สึกว่าอ่านแล้วฉันรู้สึกโอเคและไปต่อกันเลยค่ะทุกคนก็กดไปต่อได้เลยค่ะทุกคน พอเรากดไปต่อนะคะทุกคนเขาเนี่ยก็จะให้เราเนี่ยระบุในส่วนของอีเมลค่ะเพื่อนๆก็ระบุอีเมลไปได้เลยนะคะพอเราระบุอีเมลเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนเราก็กดติ๊กถูกเนาะแล้วก็กดคำว่าต่อไปได้เลยค่ะหลังจากนั้นนะคะเขาก็จะให้เราใส่เบอร์มือถือค่ะเพื่อนๆเราก็ใส่เบอร์มือถือไปให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็กดคำว่าต่อไปค่ะทีนี้ค่ะเขาก็จะสอบถามนะคะว่าต้องการให้เราเนี่ยโทรไปหาคุณหรือเปล่าค่ะทุกคนถ้าเราต้องการนะคะก็กดตอนนี้เลยก็ได้นะคะหรือว่าจะกดไม่เป็นไรก็ได้เนาะแล้วก็คุณนะคะเขาก็จะถามและเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุที่เราเคยพบเจอมาแล้วนะคะคุณมีประกันอุบัติเหตุอยู่หรือเปล่านะคะเรามีหรือไม่มีก็ระบุไปนะคะคุณเคยถูกปฏิเสธหรือยกเลิกนะคะหรือว่าเรียกเก็บเบี้ยประกันภัยนะคะเนี่ยเคยหรือไม่เคยนะคะตอบไปได้เลยนะในระหว่าง2ปีที่ผ่านมาคุณเคยบาดเจ็บนะคะจากอุบัติเหตุหรือไม่นะคะอันนี้เราก็แจ้งไปเนาะ คุณเคยหรือไม่เคยนะคะ ได้รับการรักษาโรคดังต่อไปนี้หรือเปล่าอ่ะเราเคยได้รับการรักษาโรคนี้หรือเปล่า ถ้าเราไม่มีนะคะก็กดไม่มีไปค่ะทุกคน คุณเคยหรือไม่เคยได้รับการรักษาต่อไปนี้หรือไม่นะคะ ก็คืออ่ะโรคความดันโลหิตสูงโรคเอดส์อะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าไม่มีกดไม่มีค่ะอ่ะทีนี้นะคะมันก็จะมาเข้าสู่ส่วนของผู้เอาประกันภัยนะคะ เราก็เป็นเพศหญิงเรากดต่อไปได้เลย หลังจากนั้นนะคะก็มาในส่วนของสัญชาติค่ะทุกคน แล้วก็เลขที่บัตรประชาชนค่ะเพื่อนๆก็ให้เรานะคะกดเลขที่บัตรประชาชนของเราไปได้เลย หลังจากนั้นนะคะเพื่อนๆให้เราเนี่ยกดคำว่าต่อไปได้เลยค่ะ แล้วก็เป็นชื่อผู้เอาประกันนะคะ แล้วก็นามสกุลค่ะเพื่อนๆอันนี้เราระบุไปได้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะ พอเราใส่ชื่อเสร็จเรียบร้อยค่ะ เพื่อนๆกดคำว่าต่อไปได้เลยทีนี้นะคะวันเริ่มคุ้มครองค่ะทุกคนก็จะเป็นวันนี้เลยเนาะวันที่ 8 นะคะ หรือว่าถ้าใครนะคะรู้สึกว่าเฮ้ยไม่โอเคนะคะ เพื่อนๆจะปรับแก้ก็ได้เนาะแต่ว่าอันนี้นะคะพลอยก็จะเอาไว้ตามนี้เลยเนาะหลังจากนั้นค่ะทุกคนเราก็กดคำว่าต่อไปได้เลย ทีนี้นะคะเขาก็จะให้เราระบุรหัสไปรษณีย์ค่ะทุกคนเราก็ระบุไปนะคะแล้วก็เลือกจังหวัดค่ะเพื่อนๆอำเภอที่เราอยู่นะคะ ทุกคนนะแล้วก็อ่ะ ตำบลนะคะแล้วก็ซอยถนนอันนี้เราก็ระบุไปนะคะทุกคน หลังจากนั้นค่ะทุกคนกดคำว่าต่อไปได้เลยอ่ะเขาก็จะมาให้เราใส่หมู่อาคารนะคะ ทุกคนถ้ามีใส่มีไปนะคะอ่ะเลขที่นะคะ ทุกคนเลขที่อะไร หลังจากนั้นนะคะเขาก็จะมาเข้าสู่ผู้รับผลประโยชน์แล้วค่ะทุกคนอ่ะเราต้องการให้ใครนะคะ เป็นทายาทตามกฎหมายก็ได้นะคะ หรือว่าจะระบุผู้รับประโยชน์ก็ได้นะคะ โดยเราสามารถกดบวกแล้วก็ใส่ชื่อไปได้เลยนะคะอ่ะอย่างอันนี้พออาจจะกดเป็นทายาทตามกฎหมายนะคะแล้วก็พอเราใส่ข้อมูลค่ะกรอกข้อมูลนะคะ ที่เขาสอบถามมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะไปสู่การยอมรับนะคะ แล้วก็เข้าสู่การชำระเงินกันค่ะทุกคน ซึ่งในหน้านี้นะคะ เขาก็จะส่งเลข OTP นะคะ มาตามเบอร์มือถือที่เรากรอกลงไปค่ะ เราก็รอเลข OTP แล้วก็ใส่เลข OTP ไปได้เลย หลังจากนั้นนะคะ เพื่อนๆกดยืนยันได้เลยค่ะ เนี่ยทุกคนพอเรากดยืนยันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเข้าสู่หน้าการชำระเงินแล้วค่ะทุกคน ซึ่งอันนี้นะคะก็จะมีราคานะคะ ทุกคนที่เราเนี่ยเช็คมาตั้งแต่รอบแรกเนาะอันนี้ราคาก็ยังอยู่นะคะ ซึ่งขั้นตอนการชำระเงินเนี่ยก็ง่ายๆเลยเพียง 3 ขั้นตอนเท่านั้นเองนะคะ อันแรกค่ะทุกคนให้เราเนี่ยตรวจสอบนะคะ แผนความคุ้มครองก่อนว่าโอเค แผนความคุ้มครองเนี้ยถูกต้องหรือไม่นะคะทุกคน ขั้นตอนที่2นะคะ เราก็มาเลือกวิธีการผ่อนชำระค่ะทุกคนว่าอ่ะโอเค มีแบบไหนบ้างเนาะแล้วก็หลังจากนั้นขั้นตอนที่3ค่ะเพื่อนๆก็ให้เราเนี่ยกรอกเลขบัตรเครดิตนะคะ หรือว่าบัตรเดบิตของเราเนี่ยเพื่อทำการชำระเงินได้เลย อันนี้เพื่อนๆก็ใส่ข้อมูลไปได้เลยนะคะพอเราใส่ข้อมูลเสร็จค่ะทุกคนก็ให้เรานะคะกดคำว่าต่อไปนะคะทุกคนแล้วก็ชำระเงินอะไรให้เรียบร้อยค่ะทุกคน แค่นี้นะคะเราเนี่ยก็จะสามารถสมัครนะคะ ประกันเนี่ยกับตัวรู้ใจจิงโจ้ได้แล้วนะคะ แล้วก็เป็นการประกันอุบัติเหตุส่วนบุคคลนะคะทุกคนซึ่งทุกวันนี้เราก็ไม่รู้นะคะว่าอุบัติเหตุจะเกิดขึ้นในวันไหนเนาะแต่ว่ามีประกันไว้มันก็อุ่นใจมากกว่านะคะทุกคนนะซึ่งวันนี้นะคะพอก็สอนไว้แล้วนะคะทั้งการเช็คนะคะการซื้อแล้วก็ความคุ้มครองที่เขามีให้มีอะไรบ้างพอก็บอกเอาไว้เบื้องต้นแล้วเนาะซึ่งถ้าใครนะคะอยากสมัครตามกันง่ายๆแบบนี้นะคะ วันนี้มีการทิ้งลิงก์ไว้ที่ด้านล่างแล้วนะคะ เพื่อนๆไปกดที่ลิงก์ด้านล่างแล้วก็ไปสมัครตามพลอยกันได้เลยนะครับอ่ะ ก็สำหรับวันนี้ค่ะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วย ส่วนถ้าใครนะคะ อยากให้ทำคลิปอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะ โอเคค่ะ ก็สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย